สวัสดีครับต้อนรับสู่ ฟาร์มปลา พันธุ์ปลากระพงนะครับ ที่สมุทรสงครามนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูพันธุ์ปลากระพง2 นิ้วนะครับ มาดูกันนะครับเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดนะครับดูนะครับ ดูว่าเขากินเก่งแค่ไหน นี่ครับ เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดนะครับนี่อันนี้ลูกค้าสั่งไว้นะครับ ทำไซส์4 นิ้วนะครับประมาณ 10,000 ตัวนะครับชุดแรก ก็ ฝากถึงพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครนะครับพื้นที่ใกล้เคียงนะครับที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงขาวแท้ 100% นะครับเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดนะครับ ของเพชรมีเลี้ยงด้วยอาหารเหยื่อสดแล้วก็อาหารเม็ดนะครับแล้วแต่คุณลูกค้าที่จะเลือกใช้แบบพันธุ์ปลาแบบไหนนะครับ นี่อาหารเม็ดนะครับกินกันสนุกมากนะครับ อันนี้2 นิ้วนะครับเราจะเลี้ยงเป็น4 นิ้วก็ใช้ระยะเวลาก็ประมาณสักอีก2 อาทิตย์นะครับ ถึง3 อาทิตย์นะครับประมาณนี้ กินเก่งมากนะครับเมื่อกี้ผมให้ไปเยอะมากแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะโรยให้ดูใหม่นะครับ เราเลี้ยงในระบบปิดนะครับเรียกว่าปลอดภัยนะครับไม่มีเชื้อโรคแน่นอนนะครับดูความกินเก่งของปลานะครับ นี่นะครับ ใช้2 นิ้วนะครับตอนนี้ กว่าจะ4 นิ้วก็คงจะกินอาหารอยู่ราวเบอร์3นะครับตอนนี้ก็จะกินเบอร์1ไปอยู่นะครับ ฝากถึงพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนบ้านแพ้วสมุทรสาครที่เลี้ยงพันธุ์ปลากระพงนะครับด้วยอาหารเม็ดอยู่แล้วก็ติดต่อพูดคุยทางเพจได้นะครับ หลายๆท่านนะครับยังกังวลเกี่ยวเรื่องพันธุ์ปลาพิการนะครับแก้มแดงตัวดุ้งนะครับ เรียกว่าไม่สมบูรณ์นะครับทางเพจนะครับ มีการรับประกันนะครับแล้วก็การันตีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปลาดุ้งนะครับหรือว่าปลาแก้มแดงนะครับ เรียกว่าแก้มถลอกนะครับเหงือกเปิดลักษณะแบบนั้นนะครับ ของเรารับประกันนะครับเราเลือกออกให้หมดทุกตัวนะครับอาจจะมีบ้าง 3% 2% นะครับในปลา 10,000 ตัวต้องมีแน่นอนนะครับแต่วันที่เราทำการคัดนับเพื่อจะ ส่งให้กับคุณลูกค้าเนี่ยเราก็จะคัดเลือกออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีการแถมให้ไป 5% ยัง10,000 ตัวเราก็แถมให้ไป500 ตัวนะครับเพราะฉะนั้นคัดปลาพิการออกด้วยนะครับปลาแก้มแดงออกด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นปลาดุ้งนะครับปลาช็อตต่างๆเนี่ยออกทั้งหมดเลย นะครับ กินเก่งมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้อีกนะครับนี่ให้ไปประมาณสัก2 ขีดแล้วนะครับ มาดูกันนะครับกินเก่งมากนะครับรอกินกันเลยล่ะ มา ขาดตอนไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ <laughs> คุยเพลิน ก็ฝากถึงพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลาเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดแท้ 100% นะครับ ก็ติดต่อพูดคุยทางเพจได้โดยตรงนะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์ครับ 083 ครับ 667 3525 นะครับ ตอนนี้เรื่องพันธุ์ปลานวลจันทร์นะครับ ก็ช่วงพฤษภาครับ ถึงจะเริ่มมีปลานะครับ ช่วงนี้ก็มีกระพงนะครับ มีพันธุ์ปลานิลหมันนะครับ ถ้าใดมีความสนใจอยู่แล้วนะครับ ก็ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ ทำเป็นแบบ pre-order เลยก็ได้นะครับ ท่านใดที่ส่วนใหญ่นำพันธุ์ปลากระพงไปเลี้ยงก็เป็นแบบอาหารเม็ดนะครับ ให้อาหารเม็ดเนี่ยก็ติดต่อพูดคุยกับเพชรได้โดยตรงนะครับ เพชรก็จะทำให้เป็นเฉพาะเจ้าไปเลยนะครับ บ่อหนึ่งก็เจ้าหนึ่ง บ่อหนึ่งก็เจ้าหนึ่งนะครับ เป็นระบบปิดนะครับ เพชรเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับ มีการถ่ายน้ำนะครับ มีการถ่ายน้ำทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นนะครับ เรียกปลาไม่ติดเชื้อแน่นอนนะครับ เรียกปลอดสาร ไม่ติดเชื้อนะครับ ไม่ต้องใส่ยา เพราะฉะนั้นปลาเพชรเนี่ย น้ำดีนะครับ แล้วก็มีอากาศ แล้วก็มีอาหารให้กินนะครับ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของเพชรก็คือปลอดสารพิษนะครับ ไม่มีการใช้ยาปฏิชีวนะทั้งสิ้นนะครับ ปลาเพชรไม่เคยป่วยนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยป่วย ก็ฝากถึงพี่ๆเกษตรกรทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ที่มีความสนใจนะครับ เรื่องสายพันธุ์ปลากระพงที่กินอาหารเม็ดนะครับ นี่กินไปเยอะแล้วนะครับ สงสัยจะรู้สึกอิ่ม <laughs> ก็ฝากไว้เลยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับพันธุ์ปลากระพงขาวที่สมุทรสงครามนะครับ เป็นฟาร์มนะครับ เราไม่ได้รับซื้อจากใครมาทั้งสิ้นนะครับ เราเลี้ยงเองอนุบาลเองทั้งสิ้นนะครับ เข้ามาดูได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ท่านใดมีความสนใจจริงๆ ติดต่อทางเพจได้โดยตรงนะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะครับ 083 667 3525 นะครับ กับทางฟาร์มเพชรนะครับ ที่สมุทรสงคราม เดี๋ยวไว้เจอกันครับ สำหรับทุกท่านที่มีความสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมานะครับ ยังไงก็ขอกดไลค์กดแชร์กันคนสักหนึ่ง Subscribe ก็ได้นะครับ ในการที่เป็นกำลังใจให้กับทางเพจได้ทำคลิปต่อไป คลิปดีๆ ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ พันธุ์ปลากระพงขาวของเพชรเนี่ยมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางตะวันออกนะครับ ทางอีสานนะครับ ทางใต้ ทางภาคตะวันออกนะครับ ภาคกลางนี่ส่งอยู่แล้วนะครับ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากไว้เลยครับ ท่านใดมีความสนใจก็ติดต่อพูดคุยกับเพชรได้โดยตรงนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ FC ทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ